วันนี้ป้าทุนดีเดินผ่านร้านตัดเสื้อมีฝีมือนะคะ ชื่อร้านจันยา อยู่ถนนศรีสุริยวงศ์ตรงข้ามกับธนาคาร TTB หรือทหารไทยเก่านะคะ อยู่ตรงข้ามเลยอยู่ปากซอยศรีสุริยวงศ์2ดูสิคะเขาตัดชุดไทย มันปราณีตมากเลยอันนี้ไทยอะไรเนาะไม่ใช่ไทยเรือนต้นเพราะมีปกเล็กน้อยคอตั้ง ไทยจิตรลดาค่ะ ตัดด้วยผ้าไทยยวนราชบุรีนะ ผ้าไทยยวนทอ สระไอ ไม้มาลายนะคะแล้วก็ยอยักษ์วอแหวนนอหนูนะไม่ใช่ไทยยวนแบบเวียดนามนะคะ อันนี้เวลาที่สั่งตัดสั่งทอเนี่ย สีจะ เหมือนกันด้วยเหตุผลว่าการทอผ้าเสื้อกับผ้าซิ่นเนี่ยเขาจะมีส่วนหนึ่งค่ะนี่ที่ป้าชี้เนี่ย เขาจะใช้ ผ้าได้ที่มาทอสีเดียวกันทั้งตัวที่เป็น เขาเรียกว่าไงนะเครือ กับตัวพุ่งนะคะสีเดียวกันออกมา สวยไม่ผิดเพี้ยนเลยป้าก็อยากจะให้พวกเรานะหันมาใช้ผ้า ทอไทยยวนราชบุรีนะคะมีบางคนก็เรียกไทยยวนคูบัวไทยยวนดอนแร่ไทยยวนนาหนอง ไทยยวนรางบัวรางม่วงเนี่ยแต่จริงๆแล้วชนเผ่านี้อพยพมาจากเชียงแสนของจังหวัดเชียงรายในสมัยรัชกาลที่1ค่ะ ส่วนในรายละเอียดถ้าอยากรู้เพิ่มเติมก็ไปค้นเอาเองนะแต่ป้าวกเข้าเรื่องนี้ชุดไทยเนี่ยเป็นชุดที่ป้าชอบมากเลย แล้วเมื่อตอนรับราชการนะคะก็ให้เพื่อนครูใส่ ทุกคนเกือบ200คนนะบุคลากรในโรงเรียนป้านะ โดยที่ป้ากำหนดแบบว่าเป็นไทยเรือนต้นทั้งหมดด้วยเหมาะกับดินฟ้าอากาศบ้านเรานะคะก็คือคอกลม สวยจังเลยอันนี้เขาเย็บด้วยผ้าเฉลียงเลยนะที่แขนน่ะ ที่พูดมาทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยป้าอยากให้ คนไทยค่ะหันมาใช้ผ้าไทยนะเป็นแบบพระราชนิยมแล้วก็คนราชบุรีหันมาใช้ผ้าไทยยวนนะคะ มาตัดที่ร้านจันยาค่ะถนนศรีสุริยวงศ์ปากซอย2นะตรงข้ามกับธนาคาร TTB ป้ายืนยันว่าร้านเนี้ยป้าตัดมาหลายสิบปีแล้วอะ แล้วก็เขายังยืนหยัดด้วยคุณภาพด้วยฝีมือนะ มานะคะ กระซิบเบาๆค่ะราคาจับต้องได้ ราคาถูกกว่าฝีมือเยอะเลยติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะนะคะขอบคุณค่ะ